ไปพี่น้องไป
มาหมดบ่ล่ะ
มาหมดตั๊ว มาเด้อแม่บ้านเด้อพี่น้อง
แม่บ้านเด้อ
แม่บ้านพี่น้อง แม่บ้าน แม่บ้านครับ แม่บ้าน มาแล้ว ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ อันนี้เครือเถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์ใหญ่ครับนี่ วันเสาร์วันอาทิตย์ครับ ขอพร ขอพร ผู้ใดมีปวดแข้งปวดขาอิหยังก็มาเป็นพี่น้อง เว้ากันไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณนะครับ พี่น้อง
สำบายแล้ว
ครับ